สวัสดีค่ะ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพวกเราเมียพาหมาน Fishing นะคะ วันนี้เรามาหมาย ท่าเกวียนนะคะ แต่ว่าเราอยู่หน้าใหม่นะคะ ทุกคน ตรงทางลง หมายท่าเกวียนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่า เราจะได้ปลากี่ตัวนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะผสม เหยื่อนะคะทุกคน
ดูสภาพใหม่ เวลาถ้ากลับเอื้อนนี่เด้อ เฮ็ดหยัง ไม่ใส่คลิปชมเลย ไทยดิ นี่ดิ ขนมปังกะทิ
นี่นะคะทุกคน เหยื่อของเรา
ไข่เจียวครับแล้วก็ปังเปล่า ประมาณ 6 ถึง 8 ถุงครับ หัวอาหาร กากมะพร้าว ที่เด็ดหัวเชื้อครับ ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ตัวเราไม่มีขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์อยู่ไหน
โทรศัพท์โทรศัพท์
นี่นะคะฝากถึง นาตกปลาหรือว่าน้องๆที่ ตกปลาทุกคนนะคะ ก็ขอความร่วมมือรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เหมือนถ้าเราเอาขยะมาด้วยแล้วก็ต้องเอาขยะกลับบ้านไปด้วยนะคะ หรือไม่แล้วก็เผาขยะ ได้นะคะทุกคน เพราะเรามาขอใช้พื้นที่เขานะคะ แล้วก็ต้องดูแลรักษาความสะอาด ให้ด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ
ครับ โอเค
<laughs> จะได้ไหมคะ จะได้ปลาไหม
โอ้ยเดี๋ยวจะบุญวาสนา
<laughs>
เป็นทางนี้ ยาขั้นกดอู้แห้ง บ่อยู่ ว้าว
น้ำพัดแรงมันนะหรือเปล่าไม่ใช่ปลา
มันยิบ นี่อยากกันยุงเบา
ยังก็ถึงเวลามันกิน
โอ้น้ำลดเร็วน้ำลดเร็ว อะไรอยู่ เดี๋ยวมาอัดจับนี่ไอ้ก่อน มาแล้วครับมาแล้วครับเขาอัดเอง ครับ ไปเลย
เอาคือมองไม่เห็นวะอยู่ทางไหนนี่
ไปเจ้าหนังเนาะ
โอ้ โหปวดแขนเลย
วัดจะเกลือเนี่ย
โอ้จนขั้นสิจุน้ำ
มาจะงาไปงา
แม่น
ไอ้
วัดจะงาไปเลยครับ
ก็ว่าคิดว่ามันสิกินตอนจังสิละเนาะ
เอาดู2-3 นาที ผู้แข่งดีครับ
โอ้ยปวดแขนเลย เหนื่อยเลย
เข้าโลนี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ของวะ ของ
หยาซื้อไอ้
งานนี้ของงานก็มีแล้ว
<sighs> ฉันเหนื่อย
ใหญ่ผมเหนื่อยแล้วใหญ่
เออ
โอ้ยน้ำไหลแห้งดี
มาแล้วค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ ตัวแรก โอ้ยแหกมันด้วยลูก
เอานั่นนี่ไอ้ตัวแรก
โอ้
ตัวสอง
ตัวนั้นเอาอยู่บ่สำเขียนนี่ เอาตัวที่สองก็ได้
โอ้ย
อู้ตัวงามๆเลย
ใสสวยอยู่
เบื้องปากมันแดงครึ่งๆเจ้ามัน
สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราก็เก็บของที่จะกลับบ้านกันแล้ว เมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืนเลยค่ะจนถึงเช้าทุกคน เนี่ยค่ะ มาดูผลงานของเรา
ตัวน้อยทั้งตัวนี้ครับแฮม
ได้กี่ตัวคะเมื่อคืน
3 ตัวครับ